We turn, hindi Kaya สต่อมานะคะยี่สิบบนเนือ้อสองแบลดี้เดินตลอดเลย Memory alone can't breathe moonlight in I, can I, can smile. I can smile the old days. I one man <laughs> 可以 has been แตนกจะเป็น1เป็น2เป็น3เป็น4เป็น2เป็น3น4เป็น5เป็น6เปนเป็นน9เปเป็1 2เป็น13เป็น14 Yeah, and day. วันนี้เสียงดังนิดนึงนะคะเอาเป็นการเไรเมื่อกี้นี้หมาโดนรถชนค่ะหมานนข้างบ้านโดนรถชนหนูได้ยินเสียงอยู่เมื่อกี้แต่ว่าแม่บอกแล้ว<ด>ว่ามันไม่เป็นอะไรก็คือเป็นขามันหักนิดนึงแล้วก็กลับมาแล้วหมาบ้านไหนไม่รู้หมาข้างบ้าน มันชอบมาเล่นกับกายูด้วยไม่ใช่ใครเล่บ้างอ๋อแต่มันไม่กัดกันเนานเป็นเพื่อนกันค่ะแต่มันไม่กัดกันมากินข้าวกันเดียวกันเไม่คิดช้าเลยค่ะหมอเนี่ยเห็นแม่บอกว่ามันไม่ค่อยเป็นไรมากแต่แต่เมื่อกี้มันร้องดังมากเรามีที่งานวัดเนี่ยค่ะรถมันเลยผ่านเยอะก็เลยเสียงดังอ๋อเดินหนึ่งมันมีจะจุดทูอะไรกันอีกไหมเนี่ย ไม่มีไม่น่าจะมีค่ะเพราะเป็นงานวัดจุด